ระวังอีเสือ มันร้องมันตรงมันจีบระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทางใจเมื่อผู้สาวเฮาสีเขาเรือนหอ รถไฟในนางมันดังเสียงดังสนานกันเรื่องของไอ เอาแต่แค่ละน้อง เขาคงสีหักเขาคงสียองอื่นกองอ่อนยองแล้วแต่สีเฮ็ดแต่โลกของก็อย่างลืมทางในบาดใจ ไอ้สุดให้สามตอนเอาบูแอลสาธุสามใบเป็นขึ้นสวรรค์สั่งใดเอิ้นอายแน่เด้อยามเธอมีแหงเอิ้นฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิ้นอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์ลำพา เอิ้นสื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าเบ้าขึ้นหนาหน้าตางามรอปานหนังทอวังใจน้องมันเกี่ยวปางปางเงินเขาป่วยมันก็เลยแก่ เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่งามปานหนังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าเบ้าผู้เขามาแต่ง มือแรกนี่ละเขาสีเปิดฉากทำการแสดงกินตับเย้าจนซอดแจ้งกินเหลือแบ่งกันแสลงใจ แซ่บดีมีแห้งแซ่บแดงมีเฮียงลืมไอ้ไก่เอิ้นขึ้นสวรรค์รำไรเอิ้นไอแน่เด้อยามเธอมีแห้งเอิ้นฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยตอนเศร้าตอนแลง อาเอิ้นอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์ลำ เอิ้นสื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง ยาวไปยาวไป คุณฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คืนฮอดผัวเก่า ที่เคยตอกเศร้าตกเล อาเอินอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์ลำ เอิ้นสื่อบินเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าเบ้าขึ้นหน้าหน้าตางามล้อปานหนังท่อวางใจน้องมันเกี่ยวบางตักเงินเขาป่วยมันกันเลยแกว่ง เอิ้นอายบ่หนาหน้าตาบ่งามปานหนังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าเบ้าผู้เขามาแต่ง มือแรกนี่ละเขาสิเปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าจนซอดแจ้งกินแล้วเบิ่งกันแสลงใจ แซ่บแดงมีฮีบ่สีมีแห้งยามคือไอไก่เอิ้นขึ้นสวรรค์รำไให้อุ้มอายแน่เด้อยามเธอมีแหงคือทอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยละกอดเศร้ากอดเล อาเอินอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า เอิ้นซื้ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เอิ้นซื้ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอ มีแหง โอ้ยหลวงพ่อมันจะผิดศีลเด้อ อย่าเต้นแห้งหลวงพ่อ
โอ้โห
โอ้โห เห็นบ่ล่ะอย่าไปถามความมีแห้งเนี่ยความมีแห้งบ่เขาไผเอาไผได้เดี๋ยวนี้
เอา ก็แม่นนั่นแหล้วเนาะก็ไม่แห้งเนาะ
แม่นบ่
มันบ่ว่าไผเด้ครับ
ครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาช่วงนี้
ส่งท้ายนิดนึง
ส่งต่อฮะ
ส่งท้ายนิดนึงกล่าวส่งท้ายกล่าวส่งท้ายนิดนึงก่อนจะเข้าสู่ช่วงสุดท้าย
ส่งท้ายบ้างไหน โอ้ ตอนนี้ไผสิมาขืนต่อคุณครู
นี่แยกพิธีกรอยู่อยู่นี่เด้
แมนบอ ปาดบ้านเบิดตี หลายบันนี้ตี คือมาคุ้มค่าคุ้มราคาแท้
นี่เป็นคักอีหลีไรสิ
ครับผมบอกเลยว่า อี พี หน้าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากนี้เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวขอสรุปโปสเตอร์แล้วแจ้งแฟนคลับ นะครับผม
อยู่ในเข้ากลุ่มรอเลยนะคะอุ้ย
ไม่ก็จะแบ่งกันสิ้นดีดี
เขากลุ่มถาเลยจ้าเสียงอีหยังว่าแต่เพิ่นเฮาเห็ดแถเพิ่นเบิ่งกับเบิ่งหรอกเนาะ
แมนครับผม เนี่ยเด้อห่วยไม่ขอยเป็นอย่างคือบดังเจ้าเทีย
อ่ะเดี๋ยว
ข่อยลืมบาดเจ้าที่ตี ใบเราได้ล่ะคือไหวน้ำสิบแปดขวดสิบเก้าขวดพูดอ่ะ ตี ไม่บอกสิเบียวขึ้นได้หมดแรกสิบแปดขวดน้ำ
มาละ
มาแล้วตี
แห้งกว่านั้นอีกบัดนี้
เห็นบอยานบ่ได้น้ำน้ำน้ำแดง
เอาเอาโอเคเดี๋ยวเฮาให้นักแสดงเฮาศิลปินไปเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวส่ง
แม่
ครับ
พบกับส่งคอนเสิร์ตนะคะเนาะ
ครับ
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอเชิญพิธีกรมอบหมายตบมือให้น้องวอติมหน่อยค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณนะครับทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับนำทีมโดย
บ่ทันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนส่งในเสือในก่อนเพราะว่ามีเสื้อผ้าอีกมันอยู่
อ่านะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับบอสบิ๊กนะครับของเราด้วยผู้ใหญ่บ้าน